ต้องใช้ชีวิตที่ไร้อิสรภาพ เปิดชีวิตเอมี่ อาเมเรีย เคยเป็นขวัญใจชาวไทย เล่นเรื่องไหนก็ดัง เรียกว่าน่าจะจบเส้นทางสายบันเทิงไปอีกคนแล้ว สำหรับอดีตนักแสดงหญิงคนดัง เอมี่ อาเมเรีย จาคอป ต้องโดนจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ก็คงปิดฉากการใช้ชีวิตของนักแสดงหญิงวัย สามสิบเอ็ด ปีในประเทศไทยตลอดจนเส้นทางงานในวงการบันเทิงเป็นการถาวรเลยก็ว่าได้ เอมี่ อาเมเรีย จาคอป เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีคุณแม่เป็นชาวไทย คุณพ่อเป็นชาวฮอลแลนด์ เธอเกิดและเติบโตที่จังหวัดภูเก็ต โดยเรียนจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีภูเก็ต และสำเร็จการศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกิก ส่วนเส้นทางในวงการบันเทิงของเธอเริ่มต้นจากการเป็นผู้ชนะการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Gig สอง จากนั้นจึงมามีชื่อเสียงโด่งดังจากละครเรื่องธิดาวานรทางช่องเจ็ด โดยละครได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากคำว่าแม่มาแม่มากลายเป็นคำฮิต และมีการสร้างภาคสองตามมา หลังมีงานละครกับทางช่องเจ็ดอย่างต่อเนื่องจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอมมี่ได้เซ็นสัญญากับค่ายบอสค่าไทยเทเลวิชั่นเป็นเวลา ห้า ปี โดยมีผลงานกับทางช่อง สาม อาทิ น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ และกรรมเทพพรรษา อย่างไรก็ตามการย้ายค่ายครั้งนี้นอกจากจะถือว่าไม่ประสบความสำเร็จมากนักแล้ว เจ้าตัวยังต้องมาถูกจับในข้อหายาเสพติดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกต่างหาก ทั้งนี้นอกจากงานแสดงแล้ว สาวเอมมี่ยังมีงานถ่ายแบบให้กับนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม รวมถึง ลัส ด้วย ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายว่านับจากนี้ไป หนุ่มๆคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานของเจ้าตัวในแนวนี้แล้วอีกแต่อย่างใด เอมมี่ถือได้ว่าเป็นชาวภูเก็ตโดยกำเนิด เพราะเธอเติบโตและศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นั่น และครอบครัวยังทำธุรกิจส่วนตัวด้วยการเปิดโรงแรมอยู่ที่หาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ต เป็นลูกของนายยันโจฮันนัส และนางลำดวนจาคอบ ส่วนการก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงนั้น เธอแจ้งเกิดมาจากเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ จากคำชักชวนของเพื่อนๆ บวกกับการอยากเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง จึงทำให้เธอตัดสินใจเข้าประกวด และท้ายที่สุดเธอก็สามารถคว้าตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก มาครองได้สำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับหวนคืนจอละครอีกครั้ง สำหรับสาวเอมี่ อาเมเรีย จาคอป หลังจากหายหน้าหายตาไปเรียน พร้อมทั้งช่วยธุรกิจที่บ้าน ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้ว เพราะทำใจผู้ใหญ่ดันเด็กใหม่มากกว่า กลับมาเล่นละครอีกครั้ง ห่างไปหนึ่งปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาเมเรีย จาคอป ได้เซ็นสัญญากับค่ายบอสค้าไทยเทเลวิชั่นเป็นเวลา ห้า ปี เธอก็มีผลงานสองเรื่อง น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ และกรรมเทพหรรษา